ปีนี้อยู่หน้าคอมมาทั้งปีแล้วเว้ย เปลี่ยนที่เล่นเกมกันบ้างดีกว่าครับทุกคนไปนั่งเล่นเกมที่ไหนดีอะไปญี่ปุ่นดีป้าสัก สามสี่ วัน
เดี๋ยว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 วางไว้นี่เลยเครื่องเกมอ่ะเอาไปทำไม ไปเที่ยวไปตัวเปล่าก็พอไปเที่ยวอ่ะญี่ปุ่นน่ะไว้เดี๋ยวจะเล่นเองเครื่องเกมอ่ะ
งั้นรอบนี้ ผมไปกับ GoPro ตัวเดียวพอ โอเค ไปเที่ยวกันครับเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่แบบขึ้นเครื่องคนเดียวก็ตื่นเต้นนิดนึง จ้าซะเหลือเกิน ขึ้นเครื่องมาแล้วครับทุกคนก็บินตอนเที่ยงคืนเลยนะครับ กะนอนบนเครื่องแล้วพอไปถึงนู่นก็ ลุยเลยราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน แม่งเอ้ยแทบไม่ได้นอน ถึงแล้ว และนี่ก็คือที่พักของเรา ก่อนอื่นอาบน้ำก่อนเลยครับ เฮ้ย มีอ่างด้วยว่ะเฮ้ย นึกถึงสมัยตอนทำช่องแรกๆเลยครับ ทุกคนถ่ายวล็อกแล้วก็อาบน้ำให้เพื่อนๆคุณผู้ชมดู ย้อนวันวานกันหน่อยปะ ไว้วันสุดท้ายก่อนกลับขึ้นมาย้อนวันวานกันครับทุกคน โอเค ลุยกันเลย เปิดมาได้อย่างสวยงามเลยครับทุกคน ฝนตกหนัก รอข้ามไฟแดง สู้ชีวิตมาก ลุงนี้น่าจะพกร่มมา ไม่ได้เตรียมตัวของแท้เลยทุกคน มาแบบถอดสมองแพลนเที่ยวก็ไม่มีนะ ค่อยมาคิดที่นี่ นี่ฮะ ไหนๆฝนก็ตกก็มาห้างแล้วกัน ทากาชิมายะ ตอนนี้กำลังต่อแถวกินอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน แต่จากรูปน่าจะเป็นเค้กกับน้ำชา ขนมน่ากินเต็มเลยทุกคน มาวันแรกก็ซัดของฝากเลยแล้วกัน โอ้โห และคิวยาวด้วยนะ แต่บางอันก็น่ารักเกินกินไม่ลง
ไม่อร่อยหรอกเนื้อฉันไม่อร่อยนะบอกให้
เลือดพ่อครัวในตัวผมมันตื่นว่ะทุกคน ช่วงนี้ผมทำรายการทำอาหาร เพื่อในตัวมันฟุ้งซ่าน พ่อครัวดีๆอ่ะเขาจะมีมีดประจำตัวไว้ทุกคน ถ้าผมมีมีดนี้ผมต้องชนะพ่อครัวทุกคนบนโลกนี้แน่นอน เออ และผมก็ซื้อมาแล้วครับ แต่ไม่ได้ซื้อมีด ซื้อกรรไกรตัดเล็บให้แม่ ผมก็มาเรียนมหาลัยนะครับทุกคน อืม หน้าก็ยังแบบได้อยู่ป่ะยังดูแบบสิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างนี้อยู่ไม่แย่แล้วครับผมตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับทุกคนกว่าจะหยุดก็มืดเลยอย่างที่บอกครับว่าไม่ได้วางแผนอะไรมาเลยสำหรับผมเนี่ยมาญี่ปุ่นเนี่ยคือแค่มากินคุ้มแล้ว <laughs> แค่มากินปลาดิบที่นี่คุ้มแล้วอย่างไอ้กินเนี่ยมันเคยบอกนะครับทุกคนว่าถ้ามันบินมาญี่ปุ่นแค่มันไปกดตู้ชานมหน้าตู้เนี่ยมันก็รู้สึกว่า กูกลับบ้านได้แล้ว <laughs> กูบินกลับได้แล้วตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนแถวชินจูกุ หิวแล้วไม่ต้องเลือกเยอะเหมือนเจอร้านซูชิยืนกินซัดเลยดีกว่ายังไม่ค่อยได้เดินวันนี้กูยืนไหว ไปแล้วจ้า โอ้ยืนจริง คุ้มละกลับบ้านได้ โอไคเค มันคือเรียกเก็บเงินภาษาญี่ปุ่นทุกคนที่ผมรู้เนี่ยเพราะนี่เลยบอกให้พูดโอไคเคตอนเก็บเงิน ภาษาญี่ปุ่นวันละคำวะเฮ้ย ผมเจอเชนซอแมนว่ะทุกคน โปจิตะครับไอ้กิจมันชอบพระเอกเรื่องเชนซอแมนมากเดี๋ยวกูจัดให้เพื่อน ส่วนนายเหยาชอบชินจัง ขออนุญาตออินเลยหมื่นเยน
แกไม่รอดแน่
เลิก คีบตุ๊กตา ตลอดชีวิต
กูผิดอะไรเนี่ย
วัยรุ่นเยอะมาก น่าจะพอใกล้มหาลัยทุกคนโอ้เยอะจริงเต็มทุกร้าน ตอนนี้ผมอยู่ในตรอกชเวดากองและเหมือนผมจะเจอร้านเจ๋งๆแต่ผมแปลไม่ออกนะทุกคน คือมันเหมือนเป็นเวลาทุกคนคือไงอ่ะให้เช่าดูวิดีโอในร้านเหรอ มันดูอยู่บ้านไม่ได้หรอ <laughs> ผมลองเข้าไปดูดีกว่าแต่น่าจะถ่ายไม่ได้ และนี่ก็คือสีหน้าของผมหลังออกมาจากร้านนะครับที่มันเป็นรูปนิ่งเพราะว่าผมดันไปกดถ่ายรูปไม่ได้กดถ่ายคลิปข้างในก็เป็นร้านเช่าวิดีโอ สิบแปดบวกตามคาดครับทุกคนและหลังจากที่ผมคุยกับเจ้าของร้านเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเช่ากลับไปดูที่บ้านครับผมมันคือเช่าและดูในร้านจะมีห้องส่วนตัวห้อง วี ไอ พี ให้และมีเครื่อง วี อาร์ ทำให้เรารู้สึกสมจริงเหมือนได้เป็นพระเอกในเรื่องเรื่องนั้นชั่วโมงละหกร้อยเยนสิบสองชั่วโมง สองพัน เยนคือกลับใช้ชีวิตในนี้เลยใช่ไหมแล้วผมก็ถามเขานะครับว่ามันทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม เขาบอกว่ามันทำได้ ผมก็บอกเขาว่า fly a kite ใช่ไหม เขาก็งงเหมือนผมมาใช้ภาษาอังกฤษผิด ผมก็เลยทำมือให้เขาดู แบบขึ้นลงขึ้นลง เขาก็หัวเราะใหญ่เลยครับทุกคน เขาก็บอกว่าใช่มันทำได้ ช่างเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับทุกคน ถึงห้องแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าเกมเมอร์ที่ตื่นสายโคตรๆอย่างผมเนี่ยจะมีปัญญาตื่นเช้าไปตลาดปลาหรือเปล่า รอดูครับ ตื่นเว้ยตื่นเว้ยแต่หลับไปแค่นิดเดียวเองครับทุกคนไปตลาดปลาซึกิจิกันอืม โกนหนวดนิดนึงละกัน ถึงแล้วทุกคนแถวยาวชิบอะไรก็ไม่รู้ ประมาณสามสิบคิวทุกคน มันคือสเต็กทูน่านะครับทุกคนไม่รู้นะว่าเป็นทูน่าส่วนไหนอ่านไม่ออก อืมอร่อยมากแต่มันค่อนข้างเลี่ยนถ้าคนไม่ชอบอมน้ำมันจะไม่ love แต่ผม love หนทางความฟินวันนี้ยังอีกยาวทุกคนกายหงิดอุตส่าห์ตื่นเช้าทั้งทีคนเยอะมาก ถึงเวลาเดินกินแบบ no ego ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านเนื้อย่างโคตรน่ากินทุกคนแต่ก็โคตรแพงมีปลาหมึกหอยเชลล์ปลาไหลเนื้อวากิว ห้าพัน เยนถ้าเป็นวากิวบวกอูนินี่คือ หกพัน เยนทุกคนก็คือ หนึ่งพัน กว่าบาท แล้วเราก็ได้เนื้อที่ <laughs> มีราคาถึงขนาดที่ว่าสามารถซื้อสเต็กทูน่าเมื่อกี้ได้ถึงสิบไม้เลยนะครับเนื่องจากเป็นการยืนแดกก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามือหนึ่งต้องถือ GoPro หอมจริง แล้วก็ร้อนจริง อืม มันดีทุกคนแต่ทำไมผมถึงฟินกับไอ้ทูน่า เมื่อกี้มากกว่าวะ <laughs> ทูน่าเมื่อกี้อร่อยกว่าว่ะทุกคน เดินไปกินไปดีกว่า เพราะเดี๋ยวเจอร้านไหนน่ากินแม่งต้องต่อแถวอีกนานร้านนึงต่อคือประมาณยี่สิบนาทีทุกคน ว้าว แอบถ่ายของคนอื่น เฮ้ยขาปูในเรื่องวันพีทุกคน
สมบัติของฉันเหรอถ้าอยากได้ก็เอาไปสิไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
วันพีซของเขาคือหนึ่งชิ้นนะ <laughs> ไม่ใช่วันพีซลูฟี่นะครับ อืม หวานเจี๊ยบ ปกติถ้าของคาวยังไม่อิ่ม จะไม่กินของหวานทุกคนแต่เห็นแล้วแม่งอยากกิน ผมว่ามันหวานไปหน่อยฮะหวานเจี๊ยบเลยอะบ่นนะก็กิน หมดด้วย ผมสังเกตตั้งแต่ทางเข้าแล้วจะเจอคนถือแก้วชาเขียวเป็นช่วงๆช่วงๆตลอดและผมก็เจอต้นเหตุแล้วครับ มันคือร้านนี้นี่เองนี่ฮะชาเขียวเต็มไปหมดเลย เหมือนชาเขียวบ้านเราแค่มันหอมกว่านิดนึงครับทุกคนอ๋อแล้วมันก็จะมีรสขมใบชาด้วยปกติมันไม่ค่อยมีอันนี้มันขมแบบติดลิ้นอะ ใช่ใช่มาตลาดปลายังไม่ได้กินปลาดิบสักที ร้านนี้แหละผมจะขายแค่ทูน่านะทุกคน อิ่มแล้วจ้าแล้วตอนนี้ผมก็ว้ามาที่ที่หนึ่งครับทุกครั้งที่ผมมาญี่ปุ่นจะพลาดไม่ได้กับสถานที่แห่งนี้ครับทุกคนเพื่อนลองลองเดากันไหม <laughs> นึกออกไหมนึกออกไหมถ้าใครที่ดูคลิปที่ผมมาญี่ปุ่นทุกๆปีนี่อาจจะพอเดาออกนิดนึงว้าว คนเยอะอีกแล้วเฮ้ยเหมือนเจอคำใบ้นิดนึงว่ะเดาออกยังทุกคน <laughs> และคำตอบก็คือ โปเกมอน เซ็นเตอร์ครับทุกคน นี่นอกจาก ต่อคิวซื้อของกินแล้วผมต้องต่อแถวเข้าไปข้างในด้วยนะและยังยาว โอ <gasps> เค ยาวๆทุกคน โอ้โห ตู่แถวอยู่ไหน แล้วใครก็ต้องการเป็นโปเกมอน master แต่ตัวจริงอยู่นี่นะครับ ทุกคนที่เขาต่อแถวอยู่เนี่ยซ้ายมือขวามือผมเนี่ยเขาจะรู้ไหมครับว่าโปเกมอนแชมเปี้ยนลีกอยู่ตรงนี้ ไม่น่ารู้นะไม่มีใครมองกูเลย เหมือนเหมือนเก่ง คิวบ่ายสาม สองชั่วโมง กูทำอะไรดี ดูครับว่าโปเกมอนมาสเตอร์กายหงิดสูงกี่เซนแล้ว มองมองไม่เคยเห็นคนมาคนเดียวหรอหรือว่าคุณหน้าว่าเป็นโปเกมอนมาสเตอร์อะไรอย่างนี้ ร้อยเจ็ดแปดตัดรองเท้าออกเซนสองเซนร้อยเจ็ดหกร้อยเจ็ดเจ็ดเด็กชายกายหงิดความจริงแล้ว <laughs> เขินนิดนึงนะเนี่ยคือโปเกมอนในตำนาน
นั่นมัน
ไม่มีข้อมูลในโลกนี้ยังมีโปเกมอนที่เราไม่รู้จักอยู่อีก
อันนี้เป็นโปเกมอนคาเฟ่ทุกคน แถวไม่ค่อยยาว มั้งโอเคถึงคิวแล้ว รสชาติเหมือนสไปซ์เป๊ะต่อไปลองแดกปิกาจูทุกคนโอเคปิกาปิกาพอแดกคูมึงแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนอะไรดี เยลลี่แล้วกันทุกคน โอเคทุกคนโปเกมอนการ์ดเกมเชี่ย น่าเอา deck ทอง deck แสนกายหงิดมาแบบ <laughs> เล่นไม่น่าได้เขาน่าจะเล่นภาษาญี่ปุ่นล้วนทุกคน ก็มีวันพีซด้วยนะ นี่วันพีซ อันนี้คือกลับบ้านได้เลยนะประตูวิเศษโดราเอมอน ไม่ต้องขึ้นเครื่องให้เสียเวลาแบบโนอีโก้วันเกิดไอ้เหยามือตัดเราเพิ่งผ่านมาอาทิตย์หนึ่งทุกคนถึงเวลาผ่านวันเกิดย้อนหลังเราจะส่งมอบให้มันก่อนที่แถวอยู่ไหนวะ ก่อนที่เราจะส่งคลิปนี้ให้มันตัด เป็นกาชาชินจังทุกคน ขอให้เกลือ ทำไมผมถึงออกมานอกห้างนะหรือ พอแถวแม่งยาวจนล้นมานอกห้างยังไงล่ะไอ้ ยาวมากยาว คือบ่ายสามและไม่ได้เข้านะบ่ายสามคือเริ่มจัดคิวใหม่ทุกคนโอ้โห
Two thousand years later.
กูได้เข้าแล้วเดี๋ยวพาชมทุกคนว่าที่เขารอกันสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ปะ ไม่ค่อยได้ถ่ายข้างในนะครับของแม่งเยอะไปหน่อยมีทั้งถุงเขียวแล้วก็ถุงชมพู เดี๋ยวกลับไปดูที่ห้องกันครับว่าเราซัดอะไรมาบ้าง ถึงห้องแล้วครับทุกคนร้อนมากเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง <laughs> เหมือนผมจะชอบเพลินไปหน่อยนะ กูจะเอาขึ้นเครื่องยังไงล่ะทีนี้ จะมีขนมที่ซื้อในชินจูกุสามถุงควายนะครับทุกคน นี่ นี่จ้าพิคาชูคู่หนึ่งจากโปเกมอนคาเฟ่ครับ ชินจังอาเหยาเขาแถมสติกเกอร์ให้ด้วย เหมียวสการาด้าร่างแรกครับทุกคน ตัวโคตรใหญ่ ดูดิครับ ตัวโคตรใหญ่อะทุกคนเนี่ย เมียว double kick แปะแปะอันนี้ชุดทุกคน ธีมแบบโปเกมอน Legend แต่มันบอกว่า Violet Scarlet ว่ะ ใส่แล้วปะ เอาดิ นี่หรอครับสภาพของโปเกมอนมาสเตอร์โหถ้าไม่บอกนี่นึกว่าเป็นไอ้พวกเทรนเนอร์ปลายแถวที่มันยืนดักตบอยู่ยิมหนึ่งอะทุกคน
ตัวข้าคือซามูไร ที่จะคอยฝึกพวกโปเกมอนเทรนเนอร์ในป่านี้ จงมาแข่งโปเกมอน battle กับข้าซะ เรามาสู้กันแบบตรงไปตรงมา
Very good ถ้าใส่ชุดนี้ไปกินข้าวเขินป่าวะ ต้องลอง ถุงผ้าครับ ในถุงก็จะมีลายโปเกมอนเป็นสิบสิบตัวเลยนะครับผม card holder ลายมันก็จะมีโปเกมอนอยู่สี่ตัวนะครับ ตัวโปรดผมจะมีอยู่สองตัวนะ เกงก้ากับแบล็กกี้ไง น่ารักไหม ถุงสุดท้ายถุงนี้จะเป็นของฝากทั้งหมดเลย โอเค ส่วนเรื่องที่เราจะเอาขึ้นเครื่องกลับไทยยังไงก็ให้มันเป็นปัญหาของพรุ่งนี้แล้วกัน ค่อยคิด และแล้วผมก็จัดกระเป๋าสำเร็จจนได้ครับทุกคนป่ะ กินข้าวโรงแรมเป็นมื้อสุดท้ายก่อนกลับบ้านพรุ่งนี้กันดีกว่า โอ้ยเปลี่ยนชุดช่างมันละกันโชว์กล้ามด้วยนะทุกคนดูดิ มันเห็นแขนผมนิดนึง ร้านอาหารในโรงแรมเหมือนจะมีอยู่สามอย่างครับ ซูชิ เทมปุระ เทปันยากิ ซูชิละกัน มาจนถึงค่ำคืนสุดท้ายแล้วเรามาย้อนวันวานกันดีกว่าครับทุกคน ตอนที่ช่องกายหงิดเปิดใหม่ๆและถ่าย vlog แรกๆเนี่ยผมจะโชว์กล้ามให้คุณผู้ชมดู พาคุณผู้ชมไปอาบน้ำด้วย ใครที่ไม่เคยดูหรือว่าเพิ่งมาตามได้ไม่นานไม่เป็นไรครับ อันนี้คือครั้งแรกของพวกคุณ ก็ถือว่าเป็นการได้อัปเดตกล้ามของผมด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็กลับมาเล่นฟิตเนสได้สองเดือนละจะเป็นยังไง มาชมกันครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงกันครับถอดแล้วนะ ฮึบ ไอ อาจจะเวฟ แล้วก็ฟึบเป็นไง กายหงิดร่างแรกเริ่มกลับมาแล้วนะครับทุกคนใครที่ไม่ทัน นะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอันนี้ไม่ได้เป็นการโชว์ก้างแอคสาวนะครับเพราะว่าผมเผยข้อมูลหลังบ้านของช่องกายหงิดเลย follower ผมเป็นผู้ชายไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้ก็เหมือนมาโชว์ก้างให้หนุ่มๆดูมากกว่าครับผู้หญิงมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดแสนวิว สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นคนก็เยอะอยู่นะแง่ได้อยู่อ่ะฮึบ
แดงเลยท้องกูเหลืออะไรครับ เหลือ อาบน้ำแบบ คลิปอะไรนะ vlog หนึ่งวันของกายหงิด <laughs> ลุยกัน
โอเคทุกคนและนี่คือวันแรกของทริปนี้นะครับ ที่เรามากินอาหารเช้าโรงแรม ทัน <laughs> ก็คือวันสุดท้ายนั่นเอง ผมไม่เคยตัก breakfast อาหารโรงแรมแล้วน่ากินสักครั้งเลยนะครับ นี่ไข่เบเนดิกไข่ราชินีของเอรินะในเรื่องโซมะทุกคน ชิมใน egg Benedict ก่อนทุกคน เหมือนในการ์ตูนเลย พอหั่นและไข่แดงข้างในมันจะทะลักเว้ยดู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  เฮียโคตรเฟี้ยว เฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อยจริง อืม อาหารเช้าโรงแรมอย่างอร่อย กูเพิ่งตื่นมากิน <laughs> นี่ไข่ซอสส้มๆ อืมอร่อย เฮ้ย มีใครแอบดูอยู่อ่ะ กลับบ้านไปเล่นเกมนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันขอบคุณมากครับ เจอกันครับทุกคน เจอกันในเกมครับทุกคน